เอาวะ
กู
แต่พวกมึงคืนนี้นอนไม่หลับกันแน่สยอง
อ่า
จะเอาเลยจะเอาเลยจะบอกแล้ว
วันนี้แม่มาเล่นกับพี่บอลนะพี่บอลโอป้าหนูรู้จักเปล่าคนที่หล่อที่สุดในเกาหลีอ่ะ ที่เหมือนเป๊ะเอารูปมาเลี้ยรูปที่เหมือนเป๊ะอ่ะเหมือนเอาแฝดอ่ะ แฝดคนละฝา
แม่เขาทำอะไรแม่แม่เขา stream อ่ะแม่
จ๋าแม่ stream เพจแม่เองตอนนี้มีคนดูอยู่สองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ด
ว่าอาการหนักแล้วแม่ โดดโดดดิแม่ใครน้ำมาใครน้ำแม่แม่ไม่โดดอ่ะแม่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยแม่ต้องไปฟาร์มตรงริมน้ำลงมาเราต้องไปว่ายที่ทะเลก่อนโดดตอนนี้กูก็ตายเด็กกูไม่เก่งนะ
กูได้วอลแล้วกูได้วอลแล้วกูไม่เอาแล้ว
ไปไหว้ทำไมแม่ที่ทะเลอ่ะอ่ะกูพาแม่ลงจุดศูนย์กลางเลยแล้วกันเนี่ย
พอ
เออเอาเดือดเดือดเอาเดือดเดือดคุ้มครองเจ้าหญิงให้ดี วันนี้แม่เล่นด้วยทรงเอวัดดีจ้า
สองแสนอะไรพี่บอล
รีบมาแล้ว
นี่เนี่ยก็บอกนี่พี่บอลมานี่มานี่
เออกูวิ่งหนีอยู่มึงเอาให้แม่ไปเถอะไป
เฮ้ยไม่ต้อง
โอ้โห
เอ็งเก็บไว้ช่วยตัวเองเลยข้าดูแลตัวเองได้ไม่ต้องห่วงโถ
เย้
ตัวเปิดแม่ตัวเปิด
กูหนีก่อนล่ะใครจะตู้ก็สู้ไปแหละ
ทำไปเลยแม่เลย
ตัวเปิดแม่
ไปแล้ว
ตัวแข็งมาก่อน
ตัวเปิดครับแม่ผมตัวเปิดครับ
พี่บอลใครยิงพี่บอลเหรอ
ตัวเปิดพระนครนะโอเคเราไม่กลัวหรอกเรามากับ คิวเบอร์สามชื่ออะไรเรามาจากเรามาแคนแพนด้ามาแบกเราสองคนนะครับ
มากับพระครับมากับพระมากับไอ้ตัง
โอ้กูจะตาย
เอาเฮ้ย
มากับพระกับมากับเนนแล้วก็มากับโอป้ามนุษย์ต่างดาวคนนึงเอ้ยไม่ใช่พูดผิด
แล้วแม่ล่ะแล้วแม่เป็นไรครับแม่
แม่งอยู่จ้ะไม่ต้องห่วงฉันแม่งอยู่แม่ได้ปืนมาปืนสั้นโคตรซวยเลย
ไม่เป็นไร
เอ้ยล้มสองละข้างบนบ้านอ่ะ
เอฟ ซี พี่ตังเขาบอกมีคน เอฟ ซี พี่ตังด้วยฝากบอกด้วยน้องๆเขาบอก เอฟ ซี พี่ตังนะพี่ตังสุดหล่อพี่ตังหล่อเปล่า
พี่ตังเป็น พี่ตังเป็นพระ
พี่ตังเป็นพระด้วยเฮ้ยอย่าชมพระนะเดี๋ยวไปเฮ้ยใครวะ
กูต่อยเลยปอ เอาเฮ้ยโอ้ ดูดิแม่ โอ้ เบิร์ดคำซิว่านะเนี่ย
แม่ แม่เขาหาสรรหาเขามาว่าให้เกี่ยวแม่
เออ
เฮ้ยมีคนเขาบอก
เบิร์ดคำซิว่านะ
เอฟซีพี่ตังสุดหล่อเนี่ย
เย
พี่บอลขาย้โรตีไหมพี่บอลเขาไม่ขายนะเว้ยรวยแล้วไม่ขายหาอะไรโรตี
แม่สวยแม่สวยสวยแม่สวยสวยแม่
เออถูกต้องว่ะไอ้บอลแม่งน่ารักว่ะ แม่ไอ้บอลรวยตายขายโรตีจักรจี้ไปขายมาอะไรวะนั่งเล่นเกมทั้งวัน
เออสวยแม่สวย
เอออย่างงี้ นี่แม่งมันไม่ยอมมันบอกพี่บอลขายโรตีมึง
สวย
ไม่มีคนมีคนมีคน
เอาไปขายโรตีพี่บอลมานั่งเล่นเกมเป็นเพื่อนแม่เว้ยเฮ้ย เฮ้ยโถแม่งไม่มีกระสุนโหปืนหาอะไรวะ โอ้
เอาแม่อยู่ไหนวะโอ้
โอ้ย
แม่เขาอยู่
สองร้อยเมตรดูดิ
แม่ง
เอาแม่แม่ไปไหน
ไปแล้ว
ไอ้ตายห่าแล้วไม่ใช่เมื่อกี้แม่เจอศัตรูดีแล้วมันไม่ยิงมันเห็นพวกเองมาปกป้องแม่
แม่
ไหนแม่ไหนแม่ตังเราไปแม่
ขอโทษ เดี๋ยวเออเดี๋ยวแม่ตามไปไม่ต้องห่วง
ตัวเปิดตัวเปิดมาแล้วแม่ตัวเปิดมาแล้ว
ชิบหาย
พากำลังไปเร็ว
แม่แม่ที่ที่
ดีนะแม่แม่งกลัวเว้ยมากับพวกเองมันกลัวเว้ย
ที่รักตังที่รักตังกำลังไปหาแม่แล้วที่รักตังกำลังไปหาแม่
เอาไว้เอาไว้
แม่งหนีหนีป่าล่าเลยขนาดปืนแม่งไม่มีกระสุนนะแม่งกลัวเว้ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้
ไอปอมเอาเออาร์ไหมพี่หน่อย
แม่แล้วแล้วแม่แล้วแม่สนใจไอ้ตังไหมแม่
ผมมีร้อยสี่สิบกว่านัดอ่ะ
พี่ไม่มี
แม่
ไม่ได้สนใจพระไม่ไหวเว้ยรู้แล้วบอล
อ๋อ
ไม่ไม่
รวยกว่าว่ะ
มันมันมันเป็นพระมันเป็นพระแต่มันหล่อนะแม่มันหัวโล้นอ่ะ
มาพี่ดังของไหม
ไม่ได้ปะเฮ้ยที่เรามันอยู่ในบ้านหลังนั้นมันยิงแม่แล้วเฮ้ยเร็วคุ้มครองเจ้าหญิงด่วน
เฮ้ย
แม่ก็ทำอะไรวะเนี่ย
แม่งโดน
โอคลักษ์โอคลักษ์
องครักษ์ดูหน่อยเฮ้ย
เอาก่อนก่อนล้างจาน
แม่งเมื่อกี้ยิงไปอันแรกก็ไม่ยิงกระสุนใครก็ไม่ให้กระสุนกูมาวะ
จังนั่นน่ะสวย ตายอ่ะ
สวยยังที่รัก สวยไหม
โอ้โห
ไปยังตายยัง
เฮ้ย
สวยสวยแม่
แม่หนู
เหลือ
สวย
ขอพูด
อีกตัวหนึ่งครับ
ตังไอ้ตัง
อะไรอย่าง
แม่เหลืออีก
ที่รัก
หนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ที่รักของแม่ไอ้ตังที่รักของแม่มึงยิงได้
อะไร แม่
ล้ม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 
ไม่ไม่
โอ้โหรอคนที่รักของแม่
บอลแม่เรียกที่รักทุกคนในคิวแม่ก็เรียกที่รักจำไว้ ปากแม่หวาน แต่ใจดำล้อ
นะครับ
โอ้
เล่น
หวาน
ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเยอะเลย
โอ้โห
เฮ้ยลงมาลงมาบนบ้านลงบ้านลง
กูกำลังไปกำลังไปพี่กำลัง
เฮ้ย
บ้านลงบ้าน
ไปพี่กำลังไป
เร็ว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 อย่ากลัวเขาอย่ากลัวอย่ากลัว
อย่ากลัวแม่ตัวเปิดแม่ตัวเปิดนู่นแม่อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
นี่แม่อยู่นี่เองแม่รักษาตัวไว้โอ้
สองตัวแล้วพี่บอลห้องนั้นอะ ไปแล้วพี่บอลไปพี่บอลเข้าอีกนี่ไง นี่ไงล้มไม่ดิ
แม่ ตัวเปิดพระนครมาแล้วแม่มาช่วยแล้ว
เขาเขาตายหา
เขาตายหมดแล้วไหม
เอาลูกซองสั้นหาย
เนี่ย
แม่
อันนี้ก็มีสำนึกพี่ตัง
ดีไอ
ไหนลูกซองสั้น
แม่แม่ไม่มี
ซองอะไรสองสั้น
ซองขวางอ่ะ
ซองของของผมผมเก็บผิด
รู้เรื่องรู้เรื่อง จ้าเอ๋มาแล้วจ้ามาช่วยแล้วจ้า
โอ
เนียน
ตายกันหมด้แล้วแม่เขาตายกันหมด
เขายิงกันจะจะหมดแบบแหละ
ท่องไป
บัวลอยไข่หวานไม่เอาไม่เพิ่มน้ำตาลครับไม่เอามันไม่เพิ่มน้ำตาลไม่กินชอบกินหวาน
เอ้า
เฮ้ยพวกเองโอ้ยตอนนี้
แล้วมันแม่อ่าน
แล้วแล้วแม่แล้วแม่อายุเท่าไหร่แล้วแม่
ที่หนึ่งต้องมา แม่อายุยี่สิบสี่ลูก
ผมไม่ใช่ยี่สิบสี่หรอกกูดูจากทรงน่าจะ
อืมกูดูจากทรงน่าจะห้าสิบนะ
แม่อายุสี่สิบสามเฮ้ยเอ็งดูทรงใหม่
อะไรก็แฟนพี่ตังพี่ตังไม่รู้ได้ไงวะ
นี่
เออ
ฮะ
ตัง
แฟนมึงไม่เหรอเพื่อน
ตัง เอาเอ็งเอาเอ็งเอาแฟนเอ็งมาดูเทียบกับหน้าแม่เลยหน้าแม่ใครเห็นนึกว่าสิบแปดแต่จริงๆแล้วแม่อายุสี่สิบสามหน้าแม่ใสด้วยละอ่อนด้วยหน้าแม่เนียนนะเห็นแล้วเอ็งจะอึ้งเจอแล้วจะตกใจช็อก
ครับ อ๋อ
โอ้โห
เป็นลมไปเลย
กูท้อวัน
โอ้
กูท้อ
อ้าวโธ่
อ้าวไอหาไอหานี่หาสู่ยิงกูนะ
นี่โคตรเก๊กนั่งเก้าอี้
หาสู่ยิงกูนะมึงเนี่ย ท่องไป
แป๊บนึงโถอยู่แค่
เฮ้ยมาแล้ว
ร้อยเมตรชายจะสิ
ล้มหนึ่ง
เฮ้ยล้มแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้เต้า
ล้มหนึ่ง
เบอร์สามใครอ่ะที่รัก
ไอ้บอลอย่าเพิ่งเออสวยบอลเพื่อน
เจ๊พี่ว่าเอาจริงว่ะ
อ๋อที่อะไรลูก เบอร์สามพี่ตังแล้วเบอร์สี่อ่ะ พี่ตังล้มเว้ยเฮ้ยพระเอกของเราล้ม
พระพระแม่เรา
ผมลงครับแม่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 มาอยู่ข้างๆผมไหมผมไม่มีกำลัง
เป็นพระ โอ
แม่
ใจ้แม่
ย
ไป
เป็นเลย
เออ
ใจใจใจรุ่มๆใจรุ่มๆ
ว้ายกูท้อว่ะ
กลัว
ใครท้อวะ
กู
แต่พวกมึงคืนนี้นอนไม่หลับกันแน่สยอง นี่ตายแล้ว
กูกลัวกูไม่เกี่ยวเลย
เจียวหัวฮอกไกโด
ชิวจัดเลย
ชิวชิว โอ้ที่หนึ่งต้องมาอยู่แล้วเด็กน้อยดูนะทุกคนดูหมูออฟดู เลดูนะทุกคนดูที่หนึ่งต้องมาแม่มีตัวแบบพระนครมานะพี่ตังก็มาด้วยนี่
เดท
แล้วก็ตัว
อยู่ไหนวะบอล
ตัวภาระก็คือมี
หัวแตกหัวแตก
มันอยู่ไหนอะ
อะไร
มันตายหาไปแล้วเป็นศพเป็นหลุมไปแล้ว
ไหนอะตัวไหนอะ
มันหมดแล้วมันเป็นสุขหมดแล้ว
พวกเองยิงกันไม่ให้แม่ออกหน้าเลยว่ะพวกเองยิงให้มันล้มแล้วก็ให้แม่แบบโชว์ฝีมือหน่อยดิ
ล่มหาย ทำไปไป
<laughs> ที่เพจแม่
แล้วเนี่ยสิบเอ็ดโมงแล้วอ่ะเขายังมาเล่น
ทำไมอ่ะ
Free Fire กับแม่นะ
ไอ้ตังตังไม่
มึง
ใคร
ไปเรียนเหรอเพื่อน
พูดไหม
เปล่าเปล่าพี่ตังเปล่าเปล่าของพี่
ไอ้ปอมพูดไหม
ผมก่อนเก่งมาก
เปล่าเปล่าพี่ตัง
เอ้ย ไปนะครับ
แล้วช่วงนี้กูไม่ค่อยเห็นมึงไอ้นี่เลยว่าไปไหนไว้ตัง
มามาเพื่อนเลิฟ
พี่ตังไปหาสาวพี่ตัง
ไม่กูกูกูย้ายมาหอแล้วเพื่อน
อ้าวเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่พี่ตังมาติดอะไรสักอย่างอ่ะ
กูกูอยู่ทั้งวันละกูอยู่นี่ทั้งวันละ
ตกลงเป็นพระแล้วไปหาสาวได้ด้วยเหรอวะ
มึงเรียนเหรอมึงเรียนเหรอ
กูเรียนเทคนิคอะตัวเปิดด้วย
เฮ้ย ตัวเปิดพระนครไป
เจ็ด พี่บอลละมัน
มึงจะไปเรียนหาแม่เหรอไอ้โง่
แม่อยู่หลังไอ้วอแดงไว้เดี๋ยวตาย
เออให้พวกมันไปสู้ก่อนปกป้องเจ้าหญิงให้ดี
กูกูอยากเรียนอะมันเป็นควยอะ
แบบเราเราเรียนหาความสุขไปเฉยนะ
เออ
มันอยู่บ้านมันก็น่าเบื่อนะ
หลานยายลีไงแม่โอเคหลานยายลีเมกกี้สวัสดีครับ
เฮ้ย
เขาถามว่าใช่แม่อยู่ไหม
แต่กูว่าอยู่บ้านแล้วมีตังค์ไปเที่ยวมันสนุกกว่าเพื่อน
ใช่ครับใช่แม่คิวนะครับนี่ใช่แม่คิวเองนะครับ
พี่บอลพี่บอลข้างหลังพี่บอลมาหลังไง โอ้พี่ตังแม่งยิงหมดเลยอัดตัวด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
ตังให้ให้
อัดตัวเฮียโดนหัวแต่มันโดนตัวงงอะไรเนี่ย
มุกปากไปตังค์กับตัว
ไม่ต้องยิงแต่หัวยิงตัวก็ตายได้แต่
เออหุบปาก
พี่ตังแม่
ที่รัก
ไปไอ้ปอมมายิงไม่ทันอ่ะ
งยิงตัวอย่างเดียวเลย อะไรเขาบอกเขาบอกใคร
กูบอกไอ้ตังค์ยิงตัวมึงอะไรมึงเนี่ย
ฮะ
อ่ะกูก็ยิงเนี่ยแม่งไปว่าเขาไอเว
โหหลอนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แม่บอกว่าไม่ต้องยิงหัวยิงตัวก็ตายเทพอะยิงแค่ไม่ต้องหัวมากหรอกยิงตัวก็ตาย
เออ
เออ
น่ะแม่ก็ยิงตัวอยู่เนี่ย
นะ
แม่ไม่ต้องยิงกูก็ชนะได้ที่หนึ่งชิวๆวิ่งอย่างเดียวทั้งเกมได้ที่หนึ่งก็มา เทพมาแบกสามคน
เทพออปป้าเทพ
มี
เทพอะไรครับแม่พระตั้งหากอุ้ยขอโทษ
อ่ะมีอัปป้า
อ่ะเห็นไหมพี่ตังแม่งยอมรับละ
ตกลงพี่ตังเป็นพระใช่ไหมอ้าว
สุดท้ายมันก็ยอมรับด้วยมึงจะไปหาหลอกแม่ด้วยตังค์มึงมึง
พี่ตังมันยอมรับแล้ว
ไม่ใช่พี่ตังมันเป็นพระเอกมันพูดไม่จบมันเป็น
มึงไปหาหลอกแม่
เป็นพระเป็นพระเป็นพระครับแม่
พระเอก ก็เป็นพระเอกไงที่รัก
แม่แม่มันเป็นมันเป็นพระจริงนะเนี่ยแม่พระจริงๆนะเนี่ยแม่
โอ้โห จีวรนะแม่ใส่ผ้าเหลืองอยู่อะ
เอ้ย โอ้ยจ้าเขาไม่
แม่ไม่สนใจอ่ะแม่แม่ไม่ชอบ
เนี่ยไม่สนใจอาบัติด้วยกันเหรอแม่
ไม่เอาแม่กลัวตกนรก
โอ้โหเจริญเถิดนรกแน่หัว
แม่ไม่เอาหรอกแม่กลัวตกนรก
แม่ตามมาดิแม่ตามผมมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ไปกินห่วงยางก่อนแม่ต้องเอาห่วงยางก่อน
มันยิงคนหมดแล้วนะเดี๋ยวพวกมันก็ยิงคนหมดอ่ะแม
ไม่ไม่
เอ้
่
ไม่ไม่ไม่เข้าใจไม่เป็นไรแม่เอาห่วงยางห่วงเดียวเนี่ยตามอยู่
ยเหี้ย อาบัติมันสั้นนี่
แม่พี่กำลัง
ไอ้ตังค์แม่งเป็นจริงไอ้เหี้ยที่ไหนอะ
ขอบคุณนะครับที่กำลังโหลดส่งให้อีกร้อยดาวนะครับ ขอให้หล่อแล้วรวยเวอร์เว้ยเฮ้ยแฟนพันธุ์แท้ของแม่
ฮะ
แม่ตีมอยู่เพจอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ เพจของแม่เองชื่อแชมพู
แม่สตรีม
เพจของแม่เอง
เพจชื่ออะไรนะ
แชมแชมพูมีคนติดตามหนึ่งพันคน
แชมพูไหนวะกู
ใช่
search แล้วกูไม่เห็นเจอเลยวะไอ้เหี้ย
โธ่ ก็เพจมันอ่อนนะตอนนี้มีคนดูอยู่ประมาณร้อยสี่สิบคนเพจชื่อแชมพู
แม่เดี๋ยวส่งมาให้เดี๋ยวส่งลิงก์
เออ หรือส่งลิงก์ไปให้ให้สุดหล่อของแม่เนี่ยโอป้าที่หล่อในใจแม่เนี่ยโอป้า
เออส่งมาส่งมา ไอ้ตังมึงไปดูมึงไปดูหน้าที่รักมึงที่ตัง
เออไปดูก่อนเดี๋ยวจะติดใจตังไม่กล้านอนเลย มาดูก่อน
ไอ้ตังไปดูก่อนแล้วมึงจะ
กูท้อว่ะ
เห็นเสียอย่างเงี้ยนะเว้ยแต่หน้าตาโอเคหน้าตาดี
ติดใจไอ้ตัง ไอ้ตังเล่นเล่นเสร็จเล่นเสร็จอย่าไปผูกคอตายนะไอ้ตังกูเตือนไว้ก่อนเพื่อนคิดถึงหน้า
ไหนวะ
ฮะไม่ผูก
ไหนวะ
แม่มึงด้วย
หรอกไอ้ตังรีบแต่งตัวมาหาแม่เลยเชื่อเด็
โอ้แต่ง
ไหน
สวย
ตัวมา
วะ
น่ารักตลกโอ้โหใจดี
หาแม่
ไม่เห็นมีเลยมีแต่แชมพูอีผู้หญิงขายอะไรก็ไม่รู้
นี่คิวส่งไปเด็แม่ใส่หูฟังซาวเบลสีฟ้าอยู่อ่ะ
สะเบาโอ้โหยุคไหนอีกเนี่ย
กูส่งให้มึงทำที่ไรตัง
ดู กูรู้อายุเลยสะเบาเนี่ย
ไอ้ตังกูส่งให้มึงแล้วเพื่อน
อ่าก็แม่ก็บอกว่าแม่อายุสี่สามแม่กด
ทำที่ส่วนตัว
แม่ไม่ได้โกหกเลยนะแต่หน้าแม่เหมือนสิบแปด
พี่บอลส่งให้หน่อยพี่บอล
ได้ไว้บอลสมัยนะ
เฮ้ยเสร็จแล้วช่วยกันแชร์เลยตอนนี้มีคนดูประมาณหมื่นห้าแล้ว
กูส่งให้ทำที่ส่วนตัวแล้ว อันเนี้ย ในแชทพูดคุยอะดูดิ
กติกาคือต้องเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็คนมีฐานะถึงจะเล่นกับแม่ได้นะครับล้อเล่นล้อเล่น วันนี้พี่บอลมาแบก
คนดูแชร์ลงกลุ่มให้แม่เขาหน่อยครับคนดูแชร์ลงกลุ่มให้แม่เขาหน่อยมึงมาดูกันนิ้วมึงหักหรือไงมามึงไม่กดแชร์นี่ควาย
เออต้องให้พี่บอลด่าเห็นไหมพวกมันไปไหนมันหมดแล้ว
ไม่ช่วยแม่ช่วยอะไรเขาเลยดูดิแม่มันไม่ช่วยแม่เลยแม่ไม่มีใครแชร์ให้แม่เลย
โอ้โหกูท้อไอ้เหี้ย
โอ้ยที่รัก แชร์แล้ว
กูท้อ
ไอ้ตังมาดูแม่แล้วแม่ไอ้ตังมันติดใจเลย
ไปไป
อะไรอะกูยังไม่ดูครับ
พี่ตังพี่ตังมาร์กเลย
อะไรดูยังกด
พี่ตังมาร์กเลย
ดูดิ
เอ้ยมีคนมีคน
เขาใส่สบายสีฟ้าไอ้ตังมาดู
ไหนไหนพี่
เออ
ดิ
เห็นยังเห็นยัง
เสร็จสเบาสีฟ้า
โอ้โธ่ใส่หูฟังสีฟ้าเห็นยัง
ไหนพี่ตังอยู่ไหน
อยู่ไอเนี่ย
เอาเจอละ
แม่บอกไปเดี๋ยวเปิดไฟมาไม่
อัดตัวเป้ง
ถ้าเปิดไปสวยกว่านี้อีกอันนี้ต้องปิดไฟก่อน
โอ้พี่ตังฝั่งนี้เต็มเลยเฮียมามามา
หน้าใสไร้สิวนุ้ยแม่
เฮ้ยแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนคนเป็นร้อยเลยแม่แม่คนเป็นร้อยเลย
กลัวมั้งแม่ตามมาแล้วเฮ้ยแม่อยู่ใน looper ดีกว่าไอ้วอลกูก็ตั้งไม่เป็นกูอยู่ตรงแถว
แม่มาทำไมเนี่ยแม่ผมจะตายห่าแล้วเนี่ย
แม่บอกเลยพี่ตั้งให้วอช่วยเขาด้วย
เอาหนึ่งแล้วพี่ตัง
กูไม่มีไอ้วอล
กำลังขึ้นชาร์จเนี่ย
เร็ว
แม่มีไอ้วอ
กูไม่มี
ไม่มีอ่ะ
พี่ตังหลังหลังเสาตายละ
เหลือสิบตัวที่หนึ่งก็มาเคยเล่นได้
เสากูเนี่ย
เออหลังเสาตายละ
โบย่าแบบนี้ไหมมากับ
เดี๋ยวแต่บนเขาใช่ไหม
เออเนี่ยบนเขาฝั่งเนี่ย
ไปไป
มันบวกกับใครวะ
ไม่รู้อะบวกกับ
พี่บอลตั้งไอ้วัวไก่เหรอ
ล้มหนึ่ง
ไปดิ
ลงอีกหนึ่ง
หมด เหลือบนเขามั้ง
ไอ้ตังอย่าเพิ่งล่วงนะตังอย่าเพิ่งล่วงนะตัง
ไหวไหว
แม่อยู่ไหนแม่เขายิงกันอยู่เนี่ย
แม่อยู่นี่แม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแม่เองเก็บให้ตาย
ผมไม่ได้ห่วงหรอกผมจะบอกว่ามาช่วยหน่อยจะตายห่ากัน
<laughs> ช่วยตัวเอง
หมด
โอ
ไปก่อนเลย้
ยเหี้ยหลานกู
บอกว่าไม่ต้องห่วงแม่ช่วยตัวเองไปก่อนเลย
เหลือตัวเดียว
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวชนะโบย่า
ไอ้ตังกูโดนกูโดน
เอา
ก็มา
ไอ้ตังตัวนี้ตัวเดียวไอ้ตังตัวนี้ตัวเดียวเฮ้ยมันซ้ำกูเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ
ไอ้ปอม
เฮ้ยเดี๋ยวแม่ปิดฉากเองเดี๋ยวแม่ปิดฉากเอง
้ย
เองตัวเดียว นี่
เย้เย้
โบย่าก็มาเป็นไงโบย่า
แม่แม่ไม่ได้ยิงนะแม่เขารู้ตัวเองไหมนะว่าเขาไม่ได้ยิง
อ้าวไอ้ลูกป้าตายไอ้โอ้อะไรวะ พี่บอลตาย
โอ้แม่เขาอะไรวะเนี่ย
แม่ยังไม่
ข้าง
แปด
ตาย
แล้วแม่เขาข้างแล้ว
คิวแล้วได้ แล้วได้แปดคิวเท่ากัน